สบายดีทุกคนวันนี้มาพบกับแมตตี้สะพายบ้านสวนจ้า มาแบบค่ำๆวันนี้เปิดคลิปแบบ ค่ำเลยเด้นี่ หกโมงเราประจักเปิดใช่ไหม เออนะ ได้เรื่องนะไหม วันนี้เราจะเข้าเรื่องเลยเฮาบริกินสินดาแต่ โดนๆตั้งแต่อากาศร้อน นี่กำลังฝนตกแล้วอากาศมันก็เย็นหน่อยๆนึงเฮาก็สิ เฮ็ดสินดากินเนาะทุกคนก่อนอาริตาสิกลับเมื่อปาก เซ นะ <laughs> คือเกือบว่าปักสัน และก็เรามีแขกมา สามคนมาลินบ้านสวน มีเจข่าวน้องน้อยแล้วก็สุริสุริมาแต่สวรรค์และเพิ่นก็ได้อาสา
มาแต่เวียง
เว เออมาตะเวียงเพิ่นมาแต่คอนเสิร์ต
หลวงพระบาง
เพิ่น เออมาแต่หลวงพระบางยังยังอีก <laughs> เออมาแต่หลวงพระบางแล้วเพิ่นได้แว่นเอาพะโลมให้แม่สิเอาไปถวายวัดแล้วเพิ่นก็ได้อันมีส่วนร่วมนำ สี่หน่วยเนาะสุริเนาะสุริส่วนร่วมมัน ทำบุญนำแม่ตาสี่หน่วยเนาะเพิ่นก็เลยได้แว่แล้วก็เอามาบ้านสวนเฮานี่ เพิ่นมาแต่สวรรค์เด้ก็เลยรถเพิ่นมีเป็นรถกระบะก็เลยหาอาศัยเพิ่นว่าเออแกมาให้แม่ตาเลยแล้วก็เอาไปวัด เฮาจะเอาไปวัดวันที่ยี่สิบเก้าตอนเช้าเนาะทุกคน แต่ว่าตอนนี้เฮาสิ ไปเตรียมเครื่องเฮ็ดซินดาดเนาะเฮาหาก็กินแหนมเนืองแล้วอาริตาหาก็ซื้อมาแต่ โอ้มันซื้อมาตั้งแต่ไปกันมาอลิสผู้ประจักษ์นี่ค่ะใส่ตู้เย็นไว้แต่เบิ่ง อืมอลิก็หาเอออาริตาก็หามาแต่เซโนมื้อนี้เนาะทุกคน ยาขาวก็ได้ ปิ้งไก่และก็ม่วงหิมพานต์มาผ้า กินได้ปะไร
รอจรวิน ปะ
บอกกล้ากินหลายยันฮะ
ปะ
หึ
ทิม บ่ต้องกิบ
แซ่บอยู่
ข้าจะไปหาหมอ
<laughs> มือนี่ฮะสิไปใส่เนาะ ถ่ายบุคีมือนี่ อืมอย่าเก็บต้องเก็บโตอีก นี่
ตายให้ยังเวียกข้อยก็มี
อันนี้แหละคือคนดัง อ่ะทุกคนจะไปเตรียมเครื่องเฮ็ดจินดาก่อน สุเพิ่นนะ อย่ากินต้มหอยสุเพิ่นกลับไปต้มหอยแม่ตาว่าต้มหอยบ่ต้องใส่น้ำบ่ซั่น เฮ็ดไปได้เนาะเฮ็ดบ่เป็นบ่กล้าเฮ็ดแล้วก็ยันไผไม่หม้อแน่ แม่ตี้ก็เลยขอจะบ่เฮ็ดเนาะแม่ตี้จะไปเตรียมเครื่องเฮ็ดจินดากินตอนแลงเพราะว่าอาริตาว่าจะกลับปักเซวันที่สามสิบเอ็ดน่าจะกลับพร้อมเจ๊ขาวเนาะคำสี่กับน้องน้อยน่ะจะกลับก่อนประมาณวันที่ยี่สิบเก้าหรือสามสิบ ประมาณนี้ พอมื้ออื่นนี่ เฮามีเวียกสิไปนำกันอยู่เนาะ ทวงเวลาเขาไว้อยู่ประมาณ มือหนึ่ง <laughs> แต่ที่จริงถ้าอารันบ่มีเวียก หากระเจ้ากะ กระเจ้าคือสิเมื่อแต่มื้ออื่นนี่แหละเนาะมื้ออื่นนี่เป็นวันที่สิบแปดนะทุกคน ไปทุกคนถ้าจะไปหลังบ้านเลยให้อารันจับกล้องให้เนาะ ไปกันค่ะไปดูกันข้างหลังเขาทำอะไรถึงไหนแล้ว จับมาเลยนะคะคลิปนี้ยาวๆค่ะ แม่ปุ้ง อ่ะเปิดแฟลชด้วย ก็บอกเปิดแฟลชเหรอแฟลชเขาก็มี
มันสิฮอด
แม่ปุ้งของแข็งแรงนะเนี่ย มื้อนี้เฮาก็ได้ไปเลาะหาเห็ดได้ทุกคน แต่ว่าเฮาบ่ได้ถ่ายคลิปเนาะ มันมืดแล้วสุดนี่สุดเตรียมพร้อมไปหาเห็ดได้นี่ เมื่อวานนี้บ่เตรียมพร้อมปานไหน ใส่สุดเข้าป่าแบบซิวๆแหงเมื่อวานนี้ออกมาจากป่ามีแต่หอยยุง มื้อนี้เตรียมพร้อมว่าได้เฮ็ดอยู่เด้ แต่บ่หลายซะเมื่อวานนี่บ่ เมื่อยวะบ่หยุดบ่หยุดก็เมื่อยเว้ย ได้กินหรือยังต้มหอย
ต้มแล้วต้มแล้ว
ต้มแล้วต้มแล้ว
ผมเป็นคนดังเลย
โอ้
คนดังนี
ข่องแท้
หาสวัสดีกล้องหน่อยเฮ้ยน้องทราย
สวัสดีครับ สบายดี Hello everyone, today is ต้มหอย
ต้อง ของ ต้มหอย
เออจะเป็นคนดังมันบ่ โอ้แล้วก็
yes
โอ้เบิ่งกำลังมือนี่
จะเป็นคน
เบิ้งมือดำจับ
แล้วแล้วจะเป็นคนต้มพร้อมมันบ่
ข้าง เป็นคนต้มแล้วก็เป็นคนกิน
โอ้ยวัยรุ่นวัยรุ่นต้มแล้วต้มแล้ว
ยังกำลังต้ม
ไปลงตรง
<laughs>
ต้มระเบิดดิ
ก็รู้ว่าวันนี้นะ
พร้อมตองไม่ได้พร้อมตองไม่ได้
อ่าพร้อมจิ้ม
เอาเอา
ใส่ใบมันนำลูกเอา
เนี่ยใส่ใบนะ
ใส่ใบ
ใส่ใบ
ไปเบิ่งมาเลย
บอกพ่อแกใส่ใบเลยลูกดิ เออได้อยู่
ใส่
ได้อยู่ได้อยู่
แม่ใส่ได้เด้อเกลือเป็นนัวใส่ได้
โอ้โหวันนี้ก็ใส่เกลือไปหน่อย
ใส่ไหมแม่ ใส่เกลือดิ
เด้เนื้อผาสีทะเล
เอ๊ะปลาขาว
นี่วะ
แบบ
ปลาขาวตีปลาเลบ่
เพื่อนนั้น ได้หอยมาแต่สวรรค์ มาแบบยากนะต้มกินเองอีกว่าซั่น
จะเห็นแล้วว่าถ่าใส่เกลือ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ฮะ
จับด้วย
ทาใส่เกลือไปได้ปะ
ไม่ได้ถ่ายใส่เกลือ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
ทาใส่เกลืออะ
เป็นไง
คืออะไรทาใส่เกลือ
ต้มหรือบ่มันนี่
โหยแบบลากซอกวะ
ต้มแล้วบ่ไหมต้มต้มต้ม
กำลังต้มนี่
ต้มต้ม
นี่ ขาใส่เกลือกันยังกินขาเนาะ
บ่ได้ว่าเค็มน้ำเกลือข่อยว่า
ไม่ใช่เค็มน้ำพริก
มันลาก
เข้มไปต่อ
มันลากซอก เออ
เป็นทางคนดังเป็นทางคนต้ม
เออ
ร้อย
รู้จักความอยู่เนาะ
ใส่ใบเลยตี้
ใส่เรียบร้อย
เออโอเค
เออ
หาที่นี้
ทางคนดังทางคนต้มสุดยอดสุดยอด
น้ำเกลือนี่นะ
มาเราจะเตรียมเครื่องเฮ็ดซินดาแล้วเนาะทุกคน เฮ้ยยังไม่ได้ทักทายเลยนี่เออเนียนเนียน
อ่ะสบายดีทุกคนเนาะอลันเอ็นทีเด้อ
วางเด้อเสื้อนี่เออได้เสื้อใหม่อีก เอ
เสือ
ออ่ะยืนนี่ไปเป็นเจ้าของเสื้อนี่ เจ้าของเสื้อคือบ่ใส่วะ
โอ้บ่ใส่เจ้าของเสือเขาสิใส่เนาะ
เออ
น่ะ
ไม่ใช่สินค้าตัวเอง
อืม
ว้าว
เอาใบมาอีกเลย
อุ้ย
ใบมะขามป่ะนี่
ไม้มะกอก
เออ เดินเดิน อืม นี่เราก็จะจะซุ่มนุมกันกินซินดาดก่อนจากลานะทุกคน
ไม่ไปใส่
ก่อนจะเอาอลิตาก็สิเมื่อเลยเด้เอออลิตาเมื่อปักเซ
อ๋อ
เจ้าน้องเขาบ่มีเวลาแล้วมื้ออื่นก็พานเข้าสวรรค์เด้
ที่สามสิบเอ็ดพูนเพิ่นมา
อืม เพื่อหมูนี่ซื้อไว้ประมาณห้ามื้อรู้จัก วันนี้คุณแม่ต้าน่าจะสวชีนนะ นี่คุณแม่ต้าก็ได้เสื้อด้วยนะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
นี่
นี
พนุ่งไปหาเฮ็ดเลยมาสัน
่ มันมันมัน
มันมันเออ
มัน
นี่ข้างหลังก็เท่เท่ อ่ะขออนุญาตล้างผักก่อนเด้อค่ะไปสังไหนละสามคนนะ
หาเฮ็ดว่าซ่า
โอ้กูจะไปเห็นมืดปานนี้ ขนาดกลางเว้นก็ยัง หาไม่เห็นเลย นี่ค่ะได้เยอะแยะเลยผักเราก็ เปลี่ยนชุดค่ะแม่ปุ้งเปลี่ยนชุดค่ะ ผู้เห็นคือคนตุ้ยอยู่เว้ย เนาะ ไม่เป็นไร ซิวๆ ผักอาริต้าล้างแล้วเรียบร้อยนะคะโอ้อาริต้าซอยเดี๋ยววันนี้ซอยล้างผัก
โย่หมู่ประเทศอยู่
มีจากความอยู่กับเนาะอายได้หมวนหมูเห็ดอะไรตัวเองนั่งอยู่นี่
ว่าใครว่าคุณพูดว่า ชุบย่ำเหลือเกินเนาะ
รู้สึกว่าคนบางคนก็เดือด
เออคุณชุบย่ำเหลือ
หมอ
ร้อนนะ
เกินเนาะ
บอ
เดือดร้อนตัว
พี่สัง
อาริต้าบ่ค่อยเฮ็ดเด้
โอ้ยสบายดีเด้อสบายดีโอ้ยมาบังอีกแล้ว
ซ่องไผจะฮู้บ่
ให้ได้ซีนเน่ซ่องของแม่ปุ้ง
ตัวไฟจะวะ น่า
สื่อเด้ฮู้จักบ่
บ่ฮู้จัก
แมตตี้
พูดแต่ว่า
ไปติดตามเขาจ้ะ
สะใภ้บ้านสวน
เออสบายบ้านสวน
ไปติดตามเขา ไปติดตามเขาเดี๋ยวนี้
เออติดตามเดี๋ยวเดี๋ยวกดเดี๋ยวกดนะ
โอ๊ยพอแล้วมั้ง
เมื่อนี้ก็จะมาฝากท้องคนนะ
พอแล้วมีแต่เขาซอยๆให้
พ่อบอก
ฝากท้องฝากใส่
เออ
ถ้ามีสมาเป็นลูกสะใภ้ฮะมันก็บ่ทันแล้ว
น่า
เธอมาช้าไป
เดี๋ยวข่าวคนมาลิ้นนำน้องมือนี่ค่ะเพิ่นว่าสิมาหาเฮ็ดมาหาเฮ็ดว่าหาโมง
ยังมีผู้ต่อไป กำลังจี ยังมีผู้ต่อไป
ยังมีผู้ต่อไปเป้าหมายอยู่เนาะ
มาหากับใครก่อนมันก็มืดก่อนเลยเนาะ
เด้ท่าลูกเขาดิ
นะ
เออ
ลูกเขากับผู้ชายแล้ว
ถ้าลูกเขา
โว้ย อันนี้ก็ยังบ่ไหวแล้ว
ไปเราให้ไหนสิไปได้ซักไม้กระเท้าบ่
ญาติแถวบ่มีแล้ว ขนาดนี้ยังบ่ไหวเลย
เออ
เนาะ
แล้วกันน้องน้อยน้องน้อยมาผู้เดียว
สบายดีเด้อ
สาว
บ้าเอื้อยน้อย
สบายดี
เออเออไอ้น้อยแล้วเนาะเกิดก่อนเขาอีก
เอ้ยน้อยเอื้อยเลย
คนเฒ่านะ โอ้ยเฒ่า
โมเมนต์เอ้ยน้อยเอื้อยกระต่าย
เพิ่น เออ
อันนี้พา
เออ
แบบสิ
น้องตายวะ
อืม
ได้อยู่
ผมก็ได้สาวๆนี่เนี่ย
อืม
ได้อยู่ได้อยู่
เพิ่นมาแบบ
เอาทุกอย่างเลยนะอย่ามัน
เดียวๆเนาะสาวน้อยมื้อนี้
หน่อย
บ่เดียวแล้วมากับมัน
ปะ
นี่ทุกอย่างเลยหน่อย
ปะคำสี่ไว้อะนะคู่คงคู่ใจเพิ่นน่ะเด้
เออขูดจิตขูด
ยื้อ
เออ
ใจ
เพิ่นไผ่เพิ่นบริมา
น่
นี่
ไข่ใจวะ
าแทนที่สิแทนที่สิอยู่อัน
ร้าน คนน่ะคอยจองเด้อเห็นแตหลังมันเด้
หักษากัน
เออ
อคอยจองอยู่เด้อคอยเล็งอยู่เด้อ
เฮ้ยได้แล้วว้ามาเบิ่งมาเบิ่งดู
ยังบ่เล่เด้อไปเบิ่งไอ้คอยแน่คนดังมาหมอสิดานะ
คนดังพัดหม้อสิดาดนี่ คนนะอะไรพอดี
เห็นไปได้นี่คุณ
กราบสบายดีไปทุกคนทุกคนเด้อ
อ่ะสบายดีเลย
เอา
พอเหลือเลยเราพัด
นะ
ปิ้งกองหามันสบายดีตลอด
พอที่จะคอยล่างบนปานนี่เลย
โอ้โหแม่นวะ
แฟนผมหาผู้สิงอยู่
เออ
พอ
ว้า
จ้างข่อยเด้อ
ซื้ออยู่เอาโลด
วสุดแยก
เด้อสิเว้าอันนั้นมันบ่ได้ล้างพัดหม้อ
อยู่ใส่
อันนี้ดิ
เอาเลยไปกับแพงดอก
โอ้ผู้ได้ได้โชคดีแล้ว
เนี่ย
อะไรล้างนะ
อันนี้ลูก
นะ
เรืออะไรเจ้า
ว่ามันอยู่ง่าย
ได้เฮา
เด้อ ไปได้น้องทรายเฮานี่อู้ถือว่าโชคดีน้องก็พัดหม้อล้างถ้วยเฮ็ดทุกอย่างเลยนะ
เขาบ่ได้เอิ้นมาโชคดีเขาเอิ้นว่าวาสนา
เออวาสนาค่อยนิเวศกรรมได้กับเรานี่
<laughs>
ยอก
แหม
แล้วแต่เวรแต่กรรมเนาะทุกคนเอ้ย
เพิ่นว่าคู่บุญคู่กรรม
นั่น
อืม
กูบุญกูกรรม
เอา
ร้าน
ไม่ได้วะ
ร้านจ้องเป็นลูกสะใภ้ลูกเคยเลยนี่ฮะ
ฮะ เอาเลย
นั่นนะ
นี่จ้องเป็นลูกเคยเลย
ไปไว้ได้ จะได้ไปอเมริกาได้เมียฝรั่งกลับมาได้
เอาเจ้า
ตัวเนี่ยฮะ
เจ้ามีลูกสาวบ่
มี
มีแท้นี่
มี กำลังเสียหาพ่อมันอยู่กำลังเสีย
เอา
เอาพ่อมันก่อนเอาเจ้าเลยเป็นพ่อก่อนเด้
เออ
เออหาพอมันอยู่ตอนนี้เนาะ
หาพ่อมันอยู่ชาลีลูกสาว ได้อยู่เนาะ
วันนี้ก็ว้าวุ่นวุ่นวายเหมือนเดิมนะคะ
เออมันคือวาบุญวาบุญ
ว้าวุ่นวุ่นวาย
วาบุญที่ลงตัว
เออ แบบสมาธิฮุกคึกเลยนะมันนี่ค่ะ
แมน ได้อยู
เพื่อนมาบ่ทันตอนเฮาไปหาเฮ็ดเนาะแต่ว่าตอนเฮาหาเฮ็ดเว้นนี่เฮาก็บ่ได้ทาย
่
เพราะว่าเขาบริเจ็บท้อง
เออโอ้
เออ
ย
ตอนนี้เขาเริ่มเจ็บลงมาแล้ว
เออเด็กคุณแม่ก็
หอยหากินสามสี่โตหนึ่ง
คุณแม่ก็เตรียมซอยพริกซอยหั่นซอยหั่น
บอ
พูดอะไรอ่ะ
หั่น หั่นพริก
ไทยก็อยากเล่า
หั่นหมู
อาจารย์มาใส่ดิ
แมตตี้ก็จะใส่ หนูก็จะ
จะอะไรคะ
เอา หมูใส่จานนะอู้คุณแม่ซอยงามเด้อนี่
อุ้ย
เจ้าก็เบิ่งเราเนี่ย
เออ
เนาะบนมีแพ็กกันยอกกันเองเนาะบริวารเนาะเอาใจแม่ย่า
ยกจ้า ยกยกยก
อืมอยู่เป็นได้
เพิ่นเอาใจแม่ย่า
เออ
ลูกสะใภ้ที่ดีต้องย่อย่า
ลูกลูกสะใภ้หัวใหญ่เด้
เออแม่อย่าให้ย่าเห็นเรียกหลายเนาะ
เออโอ้ยย่าซอยงามดีเท่าไหร่ย่าซอยอีกเด้อ
เออเห็นบอกซอยแบบเพชรเป็นงามๆเนาะละเอียด
ใช่
เออ
ละเอียดดูสิ
เออ เดี๋ยวหน้าให้ย่าเฮ็ด
เลิศ
เอ
อีกเลย
อจำแบบนี้เลย
ตายแล้วเลย
เสียงหัวลูกไผ่ก็ไม่หย่าเขากันกับกันเนาะ
บอ แต่ละคนนี่ใส่หมวกกันน็อกมาได้เลยแต่ละคน
ใส่บุลงใส่บุเข้าบ่
มาใส่มาได้เลย
ใช่ก็ได้สิ
ซบบุลงซบบุลง
หัวใหญ่โว้
อืม เมื่อวานนี้ยังม่วนลิ้นอยู่ลิ้นอยู่สองคนยังวะ
เอ้าเขา เราว่าจะเฮาสองคนได้
อืม
เราเอาหัวใหญ่โว้
เออ
เอ้า
เพิ่งรู้สึกตี
เพิ่งรู้สึก
เอาละหัวเซ้ยดิ
เออฮักก็หัวเสยนึกว่าเพนยอกแบบกินนี่ว่าเพนยอกก็ได้
เอาอยู่
โอ้ยอาสุภาหัวเลยเด้อ
อืม
เออ
รักแล้ว เฮาสิบเฮาผีที่เป็นคนฝา
อ่ะสุกคนพักคลิปไว้ก่อนเดี๋ยวเราจะเตรียมเครื่องออกไปทางนอกเราจะที่ถ่ายต่อเด้อจ้
อ่ะอืม
ทางที่ก่อน
า
นี่ค่ะ
อืม นะคะนะคะเจอกันข้างนอกค่ะ
คุณพาที่ได้ฝากไว้อยู่ ผมไม่มาเสียอยู่ฝาก
สุดเหมือนจะไปเล่นทะเลเลย จะไปปุ้นสุดไฟมาอะไรนี่กัน ตัดภาพมาตอนนี้เราก็
ไปบ้านสวนอลิตากับสาวหน่อยได้เจอคนดังนักได้เจอนักร้องดังสามร้อยล้านได้
เตรียมแล้วค่ะ ปะ โอ้
แล้ว Everything Single Bell today tonight
ห้องห้องเพลงเราให้ฟังดูค่ะ ท่อนหนึ่ง
ไอ้ยังก็
<laughs> มันไม่เป็นสิ
นึกออกใช่ไหม นึกออกใช่ไหมอย่าไปทนอย่าไปเครียด
เออ อย่าไปสนใจ
ใจ
ติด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 
เรียดเออ นี่ต้องแบบซีได้อยู
เออได้อยู่ได้อยู่ ไป่นะเป็น
พร้อมแล้วว่
เอาเขาเป็นเอฟ ซี เขาเด
เจ๊ขาวพร้อมแล้ว
พร้อมเนี่ย
พร้อมแล้วก็ไป
วันละก็ไป
ว่าอะไรกับไป
ไปนะแม่ เพื่อสิลินน้ำนี่ลืมลืมขึ้นเถอะเด้ นี่เตรียมแล้วค่ะ
นะกับงานหนึ่งอาหารการกินและ
นี่ ซินดงซินดาด
สิมาดูดูอยู่แบบนี้
มาดูดูตุ้ยนะคะ
ฉันหัว
ตุ้ยเหมือนหนูนะคะ
กินของหลายแบบนี้
มาดูดูตุ้ยค่ะท้องสวดพร้อม
มาดูดู
<laughs> นี่ผักเราก็อยู่นี่
คือว่าเลี้ยงส่งได้จะได้กระกับแล้ว
ฮะแหละเลยว่าวันนั้นแหละมาโอ้ลิตายังไม่ได้ทักทายซองเลยเลย
แม่เรียกเรียกส่งอลิต้าบ่สรุปเขากับวันที่สามเอ็ดแน่นอนแม่นบ่
สบายด
อืมจะกลับปะพี่จริงๆเหรอ
ี
คลิปซองอีกที
ฮะ
ว่าเอไปนะบ่
เรียกเรียกส่งอาริตา
ขึ้นฮอนลานมือมัวหนอง
กินเอาเลยนี่
บ่
หัวนาที
ลาที
เป็นนาที
มันกำลังเอวแบบ
อาที
เออ
เขาอุ้มนี่บ่ได้ใหายมันเขาโปงไห้ได้ได้เลยค่ะ
มันติด
สบายแล้ว
ฮะ
สบายแล้ว
บ่หายบ่สอนนะไปบ้าน
สบายดีแล้ว
สบายดีอะเด
สวน
แนะนำตัวแล้ว
เอา หนูเป็นเจ้าของซ่องนะ
เยอะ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  อะไรก่อน
หนูเป็นเจ้าของซ่องนะ
ช่องฉันนะเนี่ย
ไปเถียงกันเล่นหนึ่ง
มันมัน
มันเล่นหนึ่งอย่านะอย่านะอย่า
รอรอรอ
แบบ
นะ
ให้ฉันต้องแกะเล็บ
บ่มี
นั่งถ่าย
นะ
แบบบ่ได้
อยู่คันใดอีกเลย
แบบอลิสบ่อยู่กับจิกกับไอ้ไผ
มา
เออ หยวมกันเองนะ
ยมกันเองท่านอลิสอยู่ยังได้อยู่กับอลิสเนาะ
เออ อืม
เนี่ยเมื่อคืนเขากันยุ้มกันนะว่าอะไรกันยุ้มกันจะ
มันม่วนเมื่อคืนนี่
อยู่ใส่
อืม
เอา
เอ้าโตไปนำ
อ่าเลย
อ๋อโอเค
เด็
อ่า
โ
ลืมเข้าแล้วก็
โอ๊ย
อ้ยแกผู้เฒ่าเนาะ
ลืมแล้วได้นี่เนาะเออ อ่ะ ถ้ามาพร้อมหน้าพร้อมตาจะถ่ายต่อ
เจ๊ไหนก็ลืมแล้วอลิตาให้อลิตา
ทุกคนตอนนี้เราก็ลงหม้อแล้วนะ
ให้เอ้ยหน่อย
อาราลงหม้อแล้ว
อะไรลงหม้อ
ไปไหน
ให้เอ้ยน้อย
เอ้ยหน่อยโอ้
โอ้ยแก่แก่นะโส
เออ
ด้วยหน่อย
ถือเอาก็ได้
เอาของทุเรศกันยังไงล่ะเด้
นี่
เด้
ที่แล้วว่าให้เจ้าตอนนี้พอดีให้เจ้าแล้วว่าไปสิมาทำกันตีกันเล่นหนึ่ง
เออ บ่ให้เอ้ยน้อยว่ากูโศกแม่ติ
เออน้อย
สิไข่ได้นี่นะ
กินเลยเอ้ยเด้อจะมองจะสิเมืองเอ้ย
กูสิกินหอดจอก
เลิศเล่นหนึ่ง
อาลีนี่แหละ
ฉันจะได้พูดไหมเนี่ย
อย่าพาวก่อนแขกเข้าก่อนพวง
ปุ้งจะได้พูดไหมเนี่ย
ให้แขกเว่าก่อน
ปุ้ง
ให้แขกเข้าก่อนเขาก็
ให้ปุ้งถ่ายคลิปก่อน
มันโบเมนเขากำลังพลิกไปใส่
เอออ่ะ
โอ้ดนดนนะทีหนึ่ง
เอาแต่หอย
อย่าบอกดังเขาสวัสดีเขา
คลิปนี้ก็เป็นคลิปกินหมูกระทะเลี้ยงส่งอาริสตาสาวผมยาวนะคะ
ยังยัง
จะกลับบ้านป่ะแล้วตอนนี้ไม่ใช่บ้านอาริสตานะ
ยึดเลยเหรอ
อืม
ตอนนี้เป็นบ้านของพี่แมตตี้แล้วค่ะเขามายึด
นี่ เอออลิ
โอ้ยมากินหอยเนาะ
อลิตาไปอยู่ปักเซ่อลิสก็ไปอยู่เซโน อันนี้เป็นคอมเมนตี้ไปเลยไปเลยไม่ใช่เรือนพวกเธอ
มรดกนี้ต้องตกเป็นของฉัน
เข้าใจไหมเออ เออมรดกต้องเป็นของฉันนะ
ไม่ใช่ของลูกฉันหรอคะ
อย่าขึ้นตะกล่องเลยนะ
ฉันมีลูกเลยนะ
อย่าขึ้นตะกล่องเลย ผู้ซุมเซลแมวพงอ้าวเอานะพี่
<laughs> จะได้ก็มีแล้ว
โอเคอยู่
ซุมเซลแมว
เอาดิ
โอเคอยู่
พงเออ
ไม่ใช่ได้อยู่มันแบบ
เขา เออ
เจียวเขายังบ่
หึ
เจียวเขายังบ่เจียวปลายังบ่อยู่
เน้น
ดูดิ
ตู้เย็น
ฟ้าจะจอกในเมื่อบอส
พอซื้อมา
โอ้อยู่บุญประจักษ์เนาะ
ตู้เย็นคุณบ่
พูดแหละ ให้เราอันเพิ่นอยากอยากติดใจดิ
ทุกคนรู้สิรู้สิวันนี้เรามากินปิ้นดาด
อะไรก็
แล้วมาฝากนาวฝากทอง
รู้สิรู้สิเรามากินสิ้นลาบ
รู้สิ
ดูสิดูสิ
ลูซี่ลูซี
เอ่ อ
โอ้โหตาย
หมาการในเพิ่นยิ้มนี่
บ่
ดูดูสิ
มาแล้ว
เอาเลย
เรามากินซิน
อ้าวบ่แมน
เอาแล้ววันนี้คนคือ
ดา
คือ
ไม่ได้
เป็นลูกสาวอ่ะ
บ่แมนลูกสิพัดภาคมาก่อนละบอล
ลูกที่พัดภาค
เออ
แม่เนาะ
เนี่ย
เอื้อยอะไรนี่
แม่นบ่เออตา
โก๊กเลยนี่
แม่นปะจัก
เออโก
คือคือลูกสาวเป็นลูกของแม่เติม
ป้าห่างกันสามเดือนเถอะได้
โดยโอ้ยขอบคุณค่ะ
มามามา
มาแล้วเอาแช่ในตู้เย็นไว้แล้ว
ลืมไปแล้วเป็นแม่ย่าไม่
เอื้อยเอื้อยเฮานะฮะ
อืม
เออเอื่อยโคกเลยนี่ดอก
เอ้ยหน่อย
หาเขาสี่เขาสี่
สักสี่
เออ
เออของก็ใหญ่เลยเนาะ
เราเลยลงเอิ้นข่อยอ้ายมาตลอดมึงอ้ายเลยกู
บ่จักเนาะ
อึบ นะแม่ยังก็
เนาะ
เอิ้นอ้ายเอิ้นอ้ายเฮาตลเอิ้นอ้ายตลอดว่าเอิ้นเฮา
เจ๊ขาวจับให้เดินประทันใจแห้งเด้อนะได้
เออ บออยากให้เพิ่นแม่สวีทวิวกัน
อืมเขาไปสวีทกันสองคนค่ะ
โอ้ลดละหนึ่งเนาะ
อ่า
นอนพิลังกันแต่ละมื้อ
สสวีทจนได้ลูก
ได้ละหนึ่ง
กลัวสิได้เนาะ
แต่ละมือ เออเออ
เอา สุรีเห็ดยังอะนะฮะ
เมาเลยเมาแห้งเลยตอนนั้น
เสร็จยังนะฮะ
เก็บหอยมาเพื่อนบ่
บอ
เอาเปลือกมันออก
อันนี้เปลือกมันออก
อ๋อมากิน
มามากินนี่นะ
มากินพี่นะ
ก่อนจักหน่อยคอยจัดการให้ดอก
กิโลกิโลเฮาสิอยากเฮาสิ
เอาเฮาสิยา
เอาจ้ะ
อุ๊ยอุ๊ยเขินเขินเจ๊ขาวแน่เลยนู
เชิญเจ๊ขาวแห้งเหรอ
โอ้ยจนน้องเด้
มากินพี่นะเออที่อีโตนะนอนบ่รับก็คักแน่
อุ้ย
อีโดนน้อง
เขา
อืมอืม
ไอ้โตน
อืม
เสียงอะไร
ตะเลือโตน
ไปปรุงบนได้สด
ตะเลือโตน
อื
เลยวันนี้
ม
บอกเพชรกับอะไร
อย่าสุภาหวยเด้อท้องแข็งมาแล้วนี่
น่ากินน่ากินนะทุกคน
ตัวเดียดว่ากูมาถือมืออยู่ว่านี่
เอออย่าหัวแหละ โอ้ย
อย่าไปฝันไหนหมดแรงค่ะประวาตีนถีบปึ้งไปนี่นี่
กระเทียม
โหย
แซะตัวเอง
น้ำซุปมันจางนะ
เฮ้ยจนกระเข้ม
<laughs> จังหวะเค็ม
บัดมันน้ำขอนขอนนึง
อันตาได้ต้มน้ำซุปนี่บ่แซ่บมัน
แม่นว่าเอาบอกให้อาตัวเองแบบนี้บ่ได้ดอกสมบัติสิเหลือหยังแบบนี้
แอะแซ่บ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  โบแต่เก้า
ตัดออกจากกองมรดกนะ
ได้ละหนึ่ง
<laughs> แต่เก้านางอันเฮ็ดน้ำซุปแซ่บได้
แม่นบริตา
มือนี่ฝ้าวเลยมือนี่มือ
เออมื้อนี้ฟ้าวแต่เบิ่ง
มือเลยมือนี่มือ
มือ
อืมอร่อยอยู่นะ
คิดฮอดไผเนาะ
ก็อร่อยอยู่นะ ได้อยู่
ให้เอา
ได้อยู่
ของอาริตะนี่ของเน็ต
ไม่ใช่ได้อยู่คือไม่ได้นะไม่ได้นะ
ได้อยู่ คำนี้ไม่เท่าไหร่นะมันแปลว่าไม่ได้นะคุณแม่
บอแมนต้องบอกว่าโอเคอยู่
โอเคอยู่
โอเคอยู่
ก็ก็ยังบ่อยากได้ปานใดนะ
ไม่ถ้าได้อยู่นี่คือไม่ได้นะคือตัดเลยแบบว่าให้
มาแม่สุริ
เอาเลยเอาเลย
มามามา
ยังไม่ทันได้กินหอยไปจ้ะ
ทุกคน ป้าแบบฮอบรายเดือนเติบ
เออ
เออสุรี
เลย
อยากกิน
มากินหอยเด้อเจ้านี่
กินได้
เจ๊ข้าวต้องซื้อมาฝาก
ใครอยากจีบหมู
อุ้ยเฮาบ่มี
คู่มือแหละ
ข่อยเด้อ
หอยเห็ดได้ปะนี่
เจ๊คะ
ฮะ
จะอยากจีบหมูเฮาแล้วเถอะ
มีแต่หม่ำ
เออ
น่ะจะซื้อมาเด้อ
โอ้ยเฮาบ่มีหอย
เธอชอบหอยมาก
เฮ็ดจังไดบัดนี้
ไปแปลงร่างมาพี่
ซื้อมาเหรอเธอ
ไปแปลงร่างเนาะหมออยู่ไสเด
ไม่ใช่ไหม
ไปได้แซ่บบ่ปุ้ง
โอ้ยยังไม่ได้กินจากตอนซ้ำ
ขอน้ำตาลเนี่ย
เอา
หากระซีมมันหากระซีม
เจียวคนที่เหนื่อย
ว่าแต่โดนนี้ไม่ได้กินบัดนี้ฮะ
เดียวน้ำตาลหั่นแหละ
เอาคนที่ปรุงได้
เมื่อวานนี่ก็กินเนาะดิตา
ปรุงยัง
ปรุง
บ่
เออ
เจียวมีไว้
ใส่บ่ใส่
อุ้ย
แจ่วอันเดียวกันอีก
บอจอ
น้ำหนัก
แล้ว
เจียวไหม
ขึ้นแล้วโอ้
เออตักกันรถตักกันค่อยๆ
แจ่วเดียวกันนะ ช่วยจังวะ
ฮะ
คนหนึ่งกระจกหอยคนหนึ่งกระจกสิ้น
แจ่วอันเดียวกันนะ
เจียวอันเดียวกันบอก
ดาดเนาะ
เออ
อืมซื้อนะฮะ
บ่กินเลยหอย
กินชินดาเลี้ยงส่งอลิสตาสาวผมยาว
พอแล้วพอแล้ว
จะกลับป่าแล้ว
ว่า ว่าบ่อยๆนะรู้สึกว่าเขาไหลได้
เออก็ยังว่าอยู่
รู้สึกสามสี่รอบแต่เรื่องทรงเรื่อง
คือแบบ ดีใจวะหรือ
อะไรนะ
ทรงเออ
เสียใจอะ
เมื่อมืดเลยดิ จะไปส่งอยู่คิวไว้
อ่ะคือว่าเนี่ย
จะกลับแล้วนะ
หยอก
บ่ได้คือคอยสิกลับน้ำกันได้สิไปหา
อืมเมื่อเรากิน
เพราะ
ผัวปักเซ
กินฮอดนางแหละ
ว่าเพราะว่า
ว่า
ขั้นขั้นบ่เบาก็บ่ได้หัวขั้นบ่เอาผัวก็ว่าเหี่ยวฝืดค่ะว่า
เออ
กูเหนียวฝืนเลย
แม่นซะบ่
อ่ะ
สวยเลย
กูเหนียว
โอ้
เออ
ฝืนเลย
เห็นบ่แหละของเจ้าฮะ
คันบ่คันบ่เว้าก็บ่ได้หัว
อืมขั้นบ่เอาผัว
คันบ่เอาผัวไก
บ่ได้ผัวก็บ่ได้ลูกแหละ
ก็ว่าเหี่ยวฝืด
เออ
เออ
ไปมา
เคยได้ยินแต่คำบอกผัวแล้วบ่ได้ลูก
แสดงว่าอีปุ้งเนี่ยมันมันได้ผัว
เข้าใจบ่
เข้าใจ
นบ่
อืม
เหนียวฝืน
โอ้
ตัดตัดคำหนึ่งตัด
ได้
คุณหลีจะเอาไปเห็ดเป็นเพลง
ได้เล่นน
ว่าแล้วปล่อยยังบ่ฮอดสิบแปดบวกเอ้ยสิบแปดปี
ัง
ไปบัว
จอสิบแปดบวก
ไปอะ
ยังบ่ฮอดเลยสิบแปดอย่าว่าเรื่องนี้แม่
เดี๋ยวเราก็แซ่บๆนะ
ปล่อยให้น้อง
อ่ะทุกคนพักคลิปไว้ก่อนให้เจ๊ข่าวกินสิดาดเนาะอย่าเราหาย
แม่กินหอยปะ